สวัสดีครับ มารับชมนะครับ การเอาว่าวว่าวลงอีกตัวนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นเอาว่าวลงตามจุดที่กำหนดให้นะครับ ในงานแข่งขันว่าวที่บ้านโคกวัด ตำบลหนองตาด อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ว่าวตัวนี้ก็เป็นว่าวของช่างตั้มนะครับ หรือว่าช่างทำป้ายของเมืองบุรีรัมย์นะครับ ว่าวนี้ก็วาดลายเรียบร้อยนะครับ เป็นลายปราสาทหินพนมรุ้งนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับ การเอาลงโดยทิดเอนะครับ แห่งทีมงานสะแย๊ะนะครับ มารับชมกันเลยนะครับว่า การเอาลงจะเป็นยังไงนะครับ จะเอาลงได้จับได้คามือหรือเปล่านะครับ แต่ก็จะค่อนข้างลำบากนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ลมล่างไม่ส่งเลยนะครับ ลมล่างไม่มีนะครับ มีแต่ลมบนนะครับโอ้ใกล้มาแล้วครับ ใกล้ใกล้ถึงมือแล้วครับ ใกล้ถึงมือแล้วครับ โอ้โห จับได้สวยงามครับผม โอ้เธอ หวานเจี๊ยบ รักนะ เจ๊ะเจ๊ะ สวยงามครับ สวยงาม เรียบร้อย ผ่านไปเลยดีครับ โชว์ว่าวสักหน่อยครับ